สวัสดีค่ะ มาทานข้าวกับพี่ภานะคะ วันนี้พาเพื่อนๆมาทานข้าวนะคะ วันนี้พี่ภา มีอะไรมาทานเนาะ ที่รู้ๆได้น้ำส้มนะคะ โอเคค่ะ นี่ค่ะกับข้าวของพี่ภานะคะ วันนี้ ก็จะมีน้ำพริกปลาผงนะคะ น้ำพริกปลาผง น้ำพริก ปลาผงของคนโคราชนะคะ จะเป็น ที่รู้จักกันนะคะ ถ้ามีมะขามเปียกนะคะ ใส่มะขามเปียกไปสักก้อนหนึ่งนะคะ ทุกคนแล้วก็บี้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 นะคะ จะอร่อยมากเลยค่ะ ข้าวนี่คงทานไม่หมดนะคะ แต่พอดีมันเป็นข้าวเย็นที่เหลือจากเมื่อวานนี้นะคะ ก็เลย อุ่น พี่ภาจะอุ๊บพี่ภาจะใส่กล่องเอาไว้เป็น ใส่กล่องเอาไว้เป็น ชุดๆนะคะ ก็พอดีมันพี่ภาก็เลยอุ่นทั้งกล่องเลยค่ะ ก็นี่แหละค่ะ ก็ได้มานะคะ อันนี้ของโปรดพี่ภานะคะ ถั่วพูนะคะ ถั่วพู พาไปซื้อมาจากร้านจีนนะคะ จากร้านวินหยิบนะคะ ไปเจอเยอะเลยค่ะ แต่มันดำๆมันดำมืดเลยนะคะ ก็ แล้วก็จะมี ถั่ว ถั่วนี่ก็อร่อยนะคะ หวานกรอบค่ะ พี่ภาปลูกทานเองด้วยนะคะ แต่ไม่ได้ถ่ายวิดีโอมาให้เพื่อนๆดู นี่นะคะ เป็นอาหารจานพิเศษของพี่ภาถึงขนาด อดใจไม่ได้ต้องถ่ายมาให้เพื่อนๆชมเลยนะคะ ผักนะคะ พี่ภาชอบเป็นคน อชอบทานผักมากค่ะ น้ำพริกปลาผงนะคะ ถ้าใครไม่ชอบเผ็ดนะคะ ใส่ปลาผงลงไปเยอะๆ แล้วก็ใส่มีมะขามเปียก ใส่มะขามเปียกลงไปสักข้อสองข้อนะคะ แล้วก็ตักมาราดข้าวนะคะ เอามาคลุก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 กับข้าว อร่อยมากค่ะ แล้วก็ เด็ดผักนี่นะคะ อืม มีอะไรซ่อนแอบอยู่นะคะ อืม ผักกระถินมันแพงมากค่ะ ทานไม่ได้ก็เลยซื้อ สตอมาแทนนะคะ สตอถูก สตอที่ ที่แกะไว้อย่างนี้นะคะ ประมาณ ประมาณร้อยหกสิบบาทนะคะ ในแพ็คหนึ่งนะคะ แต่ผักกระถินนะคะ ผักกระถิน หรือว่าผักชะอมจะแพงกว่านะคะ เพราะว่าได้สักสองสามยอดแล้วก็ราคาจะสูงมากแล้วก็ จะไม่ค่อย จะไม่ค่อยน่าทานค่ะ จะช้ำแล้วนะคะ พี่ภาก็เลยไม่ได้ทาน ไม่ได้เอามานะคะ เพื่อนๆอย่าอิจฉาพี่ภานะคะ ดู อืม เหมือนไหมคะ เหมือนคุณนายที่ ที่เขาเอาพี่ภาไปแฝะไหมคะ เหมือนไหมคะ พี่ภาเหมือนไหมคะ เพื่อนๆคะให้เพื่อนๆช่วยพิจารณาดูนะคะ ว่าพี่ภา เป็นเหมือนอย่างที่ บรรดาสุนัขขี้เลื้อนเอาพี่ภาไปว่าไปแฝะไหมคะ ว่าพี่ภาทำตัวเป็นคุณนายนะคะ เหมือนไหมคะ พี่ภาชอบกินข้าวคลุกน้ำพริกค่ะ อาหารฝรั่งพี่ภาก็ทานได้ แต่พี่ภาก็ไม่ใช่ว่าเป็นที่หนึ่งนะคะ คือ ผักบ้านๆนะคะ มี มีผัก มีพริก มีพามีกะปินะคะ เดี๋ยวพี่ภาเอากะปิมากินกับ เอา เอาพริกนี่จิ้มบึ้งไปนะคะ โอ้โห เพื่อนจ๋าตาสว่างเลยค่ะ แล้วก็จะแฮปปี้ทั้งวันเลยนะคะ โอเคนะคะ สำหรับคลิปนี้นะคะ ก็เอามาให้เพื่อนๆดูว่า พี่ภาทำตัวเป็นคุณนายอย่างที่เขาว่าไหม ก็ให้เพื่อนๆได้ดูเอาเองแล้วกันนะคะ ขอบคุณค่ะ ขอบคุณนะคะ มาทานข้าวกับพี่ภานะคะ สวัสดีค่ะ